สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมาอยู่ที่โกดังรถตู้เช่นเดิมนะคะ มีรถนะคะ อุ้ยมีลูกค้ามาดูรถค่ะ รถตู้ในโกดังนะคะ อัปเดตโกดังล่าสุดในวันนี้นะคะ ก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังมีให้เลือกนะคะ อันนี้คือด้านนอกโกดังนะคะ ด้านในโกดังยังมีอีกหลายคันนะคะ สนใจนะคะสามารถนัดหมายเข้ามาเลือกชมรถแบบนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าปุ้ยก็มาจาก ฉะเชิงเทรานะคะ ก็กำลังเลือกรถกันอยู่นะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถตู้นะคะ ปี 2016 นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ จัดเต็มนะคะ หลายๆที่ก็บอกว่าจัดเต็มของเราเนี่ยเรียกว่าจัดล้นได้เลยนะคะ เพราะว่าปี 2016 เนี่ยนะคะ ราคานะคะ ในการจัดไฟแนนซ์เนี่ยยอดจัดนะจัดดันได้สูงถึง 600,000 ปลายๆนะคะ แต่เราขายเพียงแค่ 500,000 ปลายๆเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่องแก๊ปมันจะห่างมากนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องโดนปรับดาวน์นะคะ เลือกใช้บริการกับเราได้เลยนะคะ สามารถทำฟรีดาวน์นะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ จะเอาประกันเข้าไปจัดด้วยก็ได้นะคะ หรือต้องการส่วนลดของแถมตกแต่งยังไงนะคะ มาคุยกันนอกรอบได้อีกทีหนึ่งนะคะ ปุ้ยยินดีให้บริการค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชม บรรยากาศรอบๆนะคะ ที่ลูกค้ามาดูรถนะคะ จากโกดังนะคะที่เคยเห็นรถจอดอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ รถก็หายไปเยอะเลยนะคะ มีให้เลือกบางส่วนข้างนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอยู่ทางด้านในนะคะ จอดอยู่ร่มๆนะคะ ไม่ต้องมาเดินตากแดดเลือกรถกันนะคะ รถที่จอดอยู่นี้นะคะ ก็จะมีทั้งที่รถติดจองไปแล้วนะคะ แล้วก็รถที่ยังไม่ได้ติดจองนะคะ สามารถมาเลือกรถนะคะ เช็ครถได้ที่ปุ้ยนะคะ ก่อนเดินทางมาดูรถตัวจริงแบบนี้เลยนะคะ ติดต่อปุ้ยได้ที่เบอร์ 0813559195 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะเข้ามาเลือกชมรถตู้สภาพดีๆนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของหน่วยงานราชการค่ะ ขายตามสภาพนะคะ มาก่อนได้เลือกก่อนค่ะ จะให้เก็บสีเก็บงานหรือว่า จะซื้อแบบสภาพเดิมๆแบบนี้ไปเก็บสีเก็บงานเองนะคะ ดูเป็นส่วนรถไปนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ คุยกันได้จ้า ด้านภายในนะคะยังมีรถอีกหลายคันเลยนะคะ ในโกดังแบบนี้ให้เลือกนะคะ ร่มๆแบบนี้เลยค่ะ
โอเคพี่จองดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาเอกสารมาปะ
อ๋อได้เลยค่ะ ค่ะ
ยางหมดไม่ได้ เอาได้อยู่ เราจะไปเก็บตรงยางไงมันไม่ได้เหมือนคันนู้นคันนู้นมันวิ่งได้เลยนะ คันนู้นเราวิ่งได้เลยอ่ะ คันนู้นซื้อไปแค่ล้างข้างนอกล้างห้องเครื่องวิ่งงานได้เลย เราอยากได้แบบนั้นไง
ยางปีอะไรวะ
19 9 20 21 22เนี่ย พวกเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาแล้วเราเก็บเราล้างเก็บได้
ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หลังคาเดิมๆเบาะสามแถว VIP แบบนี้เลยค่ะ ค่ะก็ลูกค้ามาเลือกรถนะคะ ก็ทดลองขับ ขยับรถตรวจรถกันดูในโชว์รูมค่ะ
พันกว่าบาท
โอ้ย17ด้วยเฮ้ย5ด้วย6นะ
พ่อซื้อมาที่ไหนวะ ควันมันอยู่วะ เฮ้ยมันควันเบิ้ลนี้เบิ้ลนี้ บอกเขาเบิ้ลเลยจะดูอ้าว ว่าจอดนานเขม่า หายแล้ว ได้ฮะ
รถนี่อ่ะเราเก่งนะทำไม
ดับแล้วเหรอ อ้าว ไอ้เหี้ยอันนี้ติดได้เว้ย แบตดีอยู่ อุ้ย ได้เนี่ย ยางหน่อย บอก ปิดจบก่อนดิพี่ปิดจบก่อน พวกปลามันโยนบ้างวะ
แต่ต้องเก็บเยอะหน่อย
เก็บอะไรอ่ะ ยาง
ท้ายที่สุดอะว่าเวลาเนี่ย ข้างหลังโดนแบบว่าเนี่ย
เนี่ยวิ่งไปเมื่อกี้สวย
ไม่มีเป็นยางหน่อยเดียว เป็นยางหน่อยเดียวเป็นยางนิดเดียว ส่วนไอ้กันนู้นโดนมุมไหวก็โดนฝานิดเดียว เนี่ย แอร์เย็นเนี่ย
โดนฝานิดบ้างเลย
ฝาอะไร
ต้องเปลี่ยนทุกฝาเลย
เปลี่ยนป่ะ
อันนี้ไม่เอา
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเอาดูเอาสองคันก่อนเอาสองคันนี้คันนู้น แม่แรงครบป่ะ
นี่เหรอ ไม่อะพี่ขายอ่ะ อันนี้ข้างไหนเนี่ย ดูได้คันตีเบาเปล่า
ง่าย
เห็นยังไม่มีกินขอบเลยอ่ะ ไปดูเว้านี่ว่าเอาซุ้มก่อนเลย
โอ้
สวยเลยนะ ต้มดูได้พร้อมกัน
เนี่ยมันวิ่งแบบต่างจังหวัดอ่ะใช้งานเลย
ใช่ แต่ท้ายน้ำยังเลี่ยมเลยอ่ะ แล้วมันสูงไม่โดนหรอก ดูไว้ดูไว้มันจะเก็บไหมมันจะเก็บแล้วป่ะ
ผมว่าวิ่งน้อยนะ
อ๋อไอ้พวกนี้วิ่งกันไปไหน
เท่าไหร่พี่ลอย
ฮะ
190,000รถตั้งกี่ปี ยังไงโรงงานก็เยอะกว่าวัด
ตอนนู้นเท่าไหร่200,000เท่าไหร่
มือสอง โอเคนะคันนี้คันนู้น
อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาเยอะไปทำไม่ไหว
อันนี้ก็ขอ
เออเดี๋ยวพี่ปุ้ยจัดให้
ได้
ขาย ขายอยู่ โอเคพี่ลองดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาเอกสารมาป่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ ค่ะ สนใจนะคะ ทักทายกันเข้ามาค่ะ มาเลือกรถในโกดังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยยินดีให้บริการค่ะ